ครัวคุณต๋อยวันนี้อยู่ที่
ร้านฮอยอันแหนมเนืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เราเปิดมานานกว่า 30 ปีแล้วค่ะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็พัฒนามาเป็นที่สาขาที่ 2 อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
มีทั้งหมดกี่รุ่นนะฮะ
ตอนนี้จะเป็นรุ่นที่ 2 แล้วค่ะ
รุ่นหนึ่งสู่รุ่นสองนะ
รุ่น 1 ตอนนี้เป็นรุ่น 1 แล้วก็มาสู่ที่รุ่น 2 ค่ะ
อ๋อโอเคครับ อันนี้และที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี่คือ
ที่เห็นอยู่บนโต๊ะทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นแหนมเนืองนะคะ แล้วก็เป็นวัตถุดิบในการปรุงน้ำจิ้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูแหนมเนืองนะคะ หมูแหนมเนืองของเราก็จะเป็นย่างใหม่ทุกวันเลยค่ะ
อืมครับอันนี้คือเมนูไฮไลท์เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูไฮไลท์ของทางร้านเลยค่ะ
อ่าฮะ ถึงได้ชื่อว่าฮอยอันแหนมเนืองนะ
ถึงได้ชื่อว่าฮอยอันแหนมเนืองค่ะ
โอเคครับแล้วเราจะมีบรรจุภัณฑ์ที่ขาย
เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ขาย
กลับบ้าน
ถ้าเกิดเป็นชุดกลับบ้านก็จะเป็นแบบ 5 ไม้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกล่องก็จะมี
ครับ
10 ไม้ค่ะ
ครับแล้วถ้ามา
และถ้ามาจังหวัดนครราชสีมาต้องมาที่ร้านฮอยอันแหนมเนืองนะคะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
เอ่อ